ประหยัดสุดแรงอัจฉริยะขั้นสุด Yamaha Nuvo SX หัวฉีดใหม่
เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะช่วงสุดท้ายของยามาฮ่าคุยข้างสนามแบบ
ช่วงก่อน อืม
uncut อยู่กับพี่แทมมี่นะก็ถามพี่แทมมี่ถึงเรื่องของวิมเบิลดันกันต่อนะคะเป็น่แมตช์การแข่งขันที่พี่แทมมี่เองไปแข่งในวิมเบิลดันบ้างนะก็
ใช ครับ
ค่ะ
ที่เจอตัวดอทก็จะมีแบบพี่แทมมี่เจอวีนัสวิลเลียมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงถือว่าเวลาเรารู้เอางี้เวลาเรารู้ว่า ออกมาปุ๊บเราจะต้องไปเจอมือวาง
อืม
พี่ไม่ให้ผมแจกบัตรแล้วครับ
โอเคเข้าใจขอโทษค่ะ
<laughs> เนี่ยครับคือผมอยากแจกบัตรคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่า
ขอโทษค่ะคุณผู้ชมดิฉันผิดเอง
แมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันต่างกันจริงแฟนแมนยูส่งเข้ามาได้นะครับใครอยากที่จะคุยกับพี่นิหนานะครับ
จัดเร็วเปลืองเวลาฉันจะคุยกับพี่แทมมี่นี่โอ้ล้อเล่นนะคะล้อเล่น
แจกบัตรแมนยู โอเคครับ ส่งเข้ามา SMS แจก2รางวัล2ใบนะครับแมนยูเตะนัดกระชับมิตรในไทยวันนี้เท่าไหร่11 หรือ 13
11 หรือ 13 CJ CJ 800 นะคะตอบถูกอย่างเดียวไม่พอต้องส่งมามากที่สุดด้วยรับไปเลยบัตรยูแมนยู2รางวัล
ครับผม ครับ
เอาพี่แทมมี่เรื่องของเวลาที่เราจับฉลากไม่ใช่จับฉลากหรือแม้กระทั่งว่าการแข่งขันเนี่ยไปเจอแบบพวกมือวาง
<laughs>
ตัวดอทแบบวีนัสเซเรน่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนเรา แบบรู้สึกยังไงคะตอน
รู้สึกยังไงตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรก็รู้สึกแบบโอ้โหหินนะ
เจออีกแล้ว
หินนะแต่มีอยู่ปีหนึ่งเจอคู่พี่น้องเนี่ยค่ะประมาณ4-5 ครั้งในปีเดียวกันนะจนแบบว่าเซรีน่ากับวีนัสบอกเฮ้ยแทมมี่
เฉยๆ
เจอ you อีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยบอกฉันไม่อยากเจอ you เลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องมาเจอกันคือเขาแบบสองคนนี้น่ารักมากคือแบบ friendly มากแล้วก็แบบคือเป็นช่วงที่ คุณพ่อแทมมี่ตอนที่คุณเดินทางอยู่ด้วยแล้วก็เจอพ่อของวีนัสเนี่ยเขาก็จะทักกันตลอดแล้วคุณพ่อวีนัสกับเซรีน่าจะถามเอ้ยคุณพ่อแทมมี่เป็นไงบ้างคือจะแบบจะเจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยจะน่ารักกันมากเงี้ยแต่แมตช์นี้ก็คือแมตช์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
quarter ปี2008
ค่ะ
ก็ สู้เต็มที่ค่ะแต่สู้ต้องยอมรับว่าเสิร์ฟเขาเสิร์ฟดีมากนั่นคือจุดที่วีนัส
เด็ด
เป็นจุดเด่นของเขาก็คือรับลูกเสิร์ฟก็แขนล้าวไปเลยอะค่ะสั่นแรงมาก
ค่ะโอ้โห
ตีเจอคู่พี่น้อง
แรงมาก ค่ะ
วีนัสกับเซเรนาเนี่ยคนไหนยากกว่ากันครับพี่
เจอเซรีน่ายากกว่าความรุนแรงเยอะกว่าแต่ว่าวีนัส
ยากกว่า
จะเหมือนอาจจะไม่รุนแรงแต่เป็นคนวางลูก แบบคือวางดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือ
วางดีใช่ไหมคะ
เซรีน่าอย่างที่เขาบอกคือเห็นว่าเออดูแข็งแรงและตัวใหญ่แต่จริงๆวิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วมากแล้วแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พี่ทำ
นี่แรงสุดแล้วนะคะตีลูกเหมือนไม่ได้ว่า
แต่พี่
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ตีไปไหนเลย
ทำมี่เป็นคนมือเป็นคนข้อมือไวมากนะครับ
โอ้โหเหรอคะ
ครับ จังหวะแบบ สะบัดข้อมือทีนี้เทนนิสสมัยใหม่มันต้องใช้ข้อมือเข้าช่วยใช่ไหม
เออ ใช้ข้อมือไหมคือ
นอกจากแขนนะแขน
ไม่นาน
น่าจะ มันน่าจะเป็นร่างกายทั้งคือจริงๆเทนนิสใช้ทั้งตัวทั้งแต่ที่หลักๆคือจะใช้ตัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพราะอย่างสมมติเฟสเจอขึ้น
ใช่
volley เงี้ยเขาต้องหักข้อตี
ค่ะ
passing shot อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อก็มันน่าจะเป็นแขนมากกว่าคือแต่ถ้าอาจจะเป็นลูกฉุกเฉินลูกนั้นแบบลูกแบบเหมือนแบบ
อืม
นานๆแบบทีลูกฉุกเฉินแต่ว่าถ้าใช้ตลอดมัน
อืม
มันจะเสียใช่ไหมคะ
ก็เป็นมันจะใช่
โอ้เหมือน
ข้อมือ
มันจะ
พี่บอล
มันจะไม่ไหวอืม
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนมันก็ลูกกับไม้มันก็หนักแล้วอะไรเงี้ยถ้าไปใช้เยอะๆมันก็จะเจ็บอันนี้ขอแบบเหมือนว่าเออให้ระวังนิดนึงว่าให้ใช้แขนกับลำตัวตีมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่เขาถึงบอกว่าบางคนเนี่ยไปตีแบดแล้วมาตีเทนนิสข้ามไปข้ามมาเนี่ยมันใช้คนละอย่าง
ค่ะ อืม
พัง
กันพังพังพังง่าย
ค่ะค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็อันนี้เป็นความรู้นะคะที่ฝากไว้ในเรื่องของเทนนิสทีนี้มาดูพี่แทมมี่เจอกับ
ค่ะอืม ค่ะ
มาเรีย
มาเรียชาราโปวาเห็นบอกว่า
อืม
เคยตีคู่กันด้วย
ค่ะ
คู่คือแบบเล่นประเภทคู่
เล่นเล่นประเภทคู่
นะ
ก็เป็นช่วงที่ตอนนั้นมาเรียยังไม่ได้ไม่แชมป์วิมเบิลดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเป็นช่วงเขากำลังเหมือนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มีโอกาสจับคู่กับมาเรียก็เล่นกัน
ยังเด็ก
สองรายการก็คือที่ญี่ปุ่น
ๆอืม
แล้วก็ที่ลักเซมเบิร์ก
ค่ะ
อืม
ก็ได้ก็คือได้แชมป์มาทั้งสองรายการก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้คุยกับได้คู่กับมาเรียด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็นิสัยดีน่ารัก
อืม
ใช่แต่นี่เป็นตอนที่พี่แทมมี่เจอกับมาเรียในปี
ดีค่ะอือฮึ
2011
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ออสเตรเลียโอเพน
ที่ต้องเจอกัน
อืม
ออสซี่ไปดูกัน
อ๋อค่ะ ต้อง สังเกตว่าไม่สามารถเคลื่อนตัวได้เพราะว่า <laughs> 2วันก่อนแข่งข้อเท้าพลิกค่ะ
ข้อเท้าพลิกใช่ไหมฮะ
อืม
ก็จะแบบอืดๆหน่อยค่ะแบบนี้ แต่ก็พยายามยิงก่อน
พยายามจบแต้มไม่เร็ว
<laughs> เพราะวิ่งไม่ได้ <laughs> เพราะวิ่งไม่ค่อยได้
แต่ก็สุดยอดแล้วครับพี่อันนี้เป็นรอบอะไรพี่จำได้ไหมฮะ
อืม รอบรอบ น่าจะรอบสองมั้งคะของ
ใช่ไหมนั่นแหละผมว่าจำได้ว่าน่ารอบสอง
รอบแรกหรือเอ้ยรอบแรกค่ะรอบแรกออสเตรเลียโอเพนปีนั้นเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อใช่ใช่จำได้ว่าเจอแบบเจอตั้งแต่รอบแรก
ใช่รอบแรกรอบแรก ค่ะ
ชาราโปว่ากับแผนการเขาเยอะไหมพี่
สูงมาก
แผนการ
เออเห็นคือผมอ่านหนังสือเทนนิส
อย่างเช่น ค่ะ
เขาบอกว่ามาเรียเป็นคนที่มีไม่มีแผน B สมมติโต้
อืม
baseliner แพ้ปุ๊บก็ไม่ได้แบบมี front slice ไม่ได้ขึ้นหน้าอะไร
ก็ไม่ได้รู้ จะแก้ยังไงอืม
อ๋อ
เวลาเจอเป็นเงี้ย
ค่ะจริงๆแล้วมาเรียก็เป็นอย่างที่บอกคือเป็น power game คือเหมือนต้องตีหนักต้องบุกก่อนอะไรเงี้ยเรื่องแบบอย่างพลิกแพลงอย่างแบบอะไรก็มีบ้างแต่ว่าจะถนัดท้ายคอร์ตมากกว่าขึ้นหน้าจะไม่ยังสังเกตไม่ค่อยขึ้นอะไรเงี้ยจะแบบโอเค
ตีหนัก ไม่ค่อยนะ
เสิร์ฟหนักตีหนักนั่นคืออาวุธของเขาคือเขาต้องเปิดเกมก่อนต้องคือลูกแรงอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะค่ะอืม
นะคะอ่ะ